สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับโอนสำนวนการสอบสวนคดีอาญาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรณีนายแพทย์บอใบไม้กับพวกถูกกล่าวหาว่าร่วมกันกระทำความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมและความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นคดีพิเศษ หนึ่งสามหกทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยกองกิจการอำนวยความยุติธรรมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ร่วมทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจากผู้กล่าวหาและผู้เสียหายจำนวนกว่า หกร้อยห้า รายปรากฏมูลค่าความเสียหาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบหกล้านสี่หมื่นแปดพันสามสิบสาม บาทสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดเข้าสู่สำนวนแล้ว สิบสาม ราย หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษในคดีดังกล่าวได้มีการประชุมและมีมติเห็นควรเสนอให้พนักงานอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาจำนวน สิบหก รายในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมและร่วมกันฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญา พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนำสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษดังกล่าวจำนวน สามร้อยสี่สิบสอง แฟ้มรวมเอกสารกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น แผ่นพร้อมความเห็นควรสั่งฟ้องนายแพทย์บอใบไม้กับพวกรวม สิบหก รายซึ่งถูกจับกุมแล้ว สิบสาม ราย อีก สาม รายหลบหนีอยู่ระหว่างติดตามตัวรวมทั้งนายแพทย์บอใบไม้ไปส่งมอบให้กับพนักงานอัยการคดีพิเศษสำนักงานคดีพิเศษเพื่อให้พนักงานอัยการมีความเห็นทางคดีต่อไป